สวัสดีค่ะเช้านี้ยายกับน้องโน่สิพามากี้ข้าวกินค่ะ อากาศหนาวๆแบบนี้ค่ะ ไปโน่เฮากี้ข้าว
ท้าใคร
เดี๋ยวจังท้าไหมลูก เดี๋ยวค่อยท้าให้มันแหมๆก่อน กี้ข้าวท้าไข่ค่ะ กับน้องโน่ค่ะ หนาวๆแบบนี้ต้องกินข้าวกี้ น้องยกสูงๆแล้วลูกใหม่เด้ใหม่เด้ให้มันแหมๆเขายังท้าใครนั่นล่ะ
แม่เราใกล้แข็งแล้ว
เออ กำลังแหม น้องแหมกระทะไข่ได้แล้วของน้องโน่แหมแล้ว น้องโน่พริกดูดูด้วยลูก ใส่ไข่ เออ นี่ของน้องโน่กำลังแหมกำลังแหมแล้วก็ทาใส่ไข่ ของแม่ก็กำลังแหม โน่พริกดูดูลูก เออ โอ้เหลียงสวยว่ะของน้องโน่ เออ เอาอันนี้ของแม่ใหม่เราลืมพริก เออของน้องโน่เหลียงสวยว่ะน้องโน่พริกดูดู
เอาคืนก้อนใหม่แล้วเด้
โน่เอาคืนก้อนโน่ โน่เอาคืนมาท้าพี่ เออท้า เอาวางลงท้านี่เอาเข่าท้าวางลงท้านี่ เบิ่งแม่ท้าให้ เออเดี๋ยวไปท้ายุดเต่ามันพริกว่าทันนั่นล่ะเนาะ นี่ใส่ใบตะไคร้เลยเฮา ใส่ใบตะไคร้ท้าเลยเฮา
นี่นี่
เออของน้องโน่เป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ของแม่แฮม โอ้ยอากาศหนาวๆสิกินข้าวกี้กันเด้อค่ะโน่ชวนหมู่ด้วย
มากินข้าวกี้น้ำกันนะครับ
กินข้าวกี้กันค่ะโต้ลมหนาวกันค่ะ ผิงไฟจนหน้าแหมแล้วค่ะยายน่ะ
พอไป
อ๋อ ของน้องโน่เป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ของแม่แห้งแล้ววะอันนี้
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวให้มันซึมเข้าไปข้างในพร้อม พริกพริก หนูพริกเออ เออ โอ้โห
ระวังใหม่เด้อ
ใส่ใบตะไคร้โคตรดีเลยของเขา ของแม่ใหม่ละอ้าว น้องโน่เอามาน้องโน่หมุนเด้อหมุนเด้ออย่าเอาลงตำอย่าเอาลงตำหมุนเลยหมุนเลย เอออุ้ยเหลืองอลามเลยค่ะ ทาไข่เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ น้องโน่เฮ็ดดีๆเด้อลูกเออ ยกขึ้นสูงๆเลยของน้องโน่ไม่ต้องยกลงต่ำหรอก เออเป็นตาแซ่บว่าของโน่ไหม ของแม่ทาไข่ก่อน น้องโน่อย่าเอาลงต่ำเด้อลูก อากาศหนาวพากันจี้ข้าวเด้อค่ะ
ของแม่หอม
หอมบ่ หอมบ่ของแม่
โอ้ไก่สุกแล้ว
เออโอ้โห ของโน่น่ากินจังเลย โอ้โห ของโน่น่ากินว่ะแม่ว่า โอ้โหเธอไปหนูเธอไป หนูเธอมาทำสูงๆอย่างนี้เออ โอ้โหเป็นตาแซ่บเด้อค่ะ มากินข้าวกี้กันเด้อค่ะ
เราจะเอาแบบกรอบๆเลย
ของแม่ใหม่ว่ะ เออของโน่น่าอร่อยจังเลยน่าอร่อยจัง โอ้โห
โอ้ย
ว้ายนั่นเห็นไหมบอกให้หมุน <laughs> บอกให้หมุนเห็นบ่เห็นบ่ เอาขึ้นสูงๆเลยโอ้ยไม่สวยเลยเด้อค่ะเริ่มบ่สวยแล้ว ของน้องโน่เอาเอาเอาอันใหม่ขึ้นพอแล้วของโน่แม่ว่าสุกแล้ว สุกแล้วพอแล้วลูก
นี่เหลืออีกหน่อยนึง
เอามันก็จะใหม่แล้วไข่มันใหม่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
เออเสร็จแล้ว เออเดี๋ยวให้โน่กระเป๋าเย็นๆเด้กินมันด้วยแซ่บปะเป่าก่อน ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ ข้างบนเด้บนเด้ข้างบนเด้
ข้างล่างไม่สุกไปอ่ะ
สุกหมดแล้ว เออข้างบน เอาคำใหญ่ๆได้ไหมล่ะเว้ยยังไม่คำใหญ่ๆเลย เอาคือนอนกินเฮ็ดหยัง เอาฮ้อน <laughs> ฮ้อน คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆได้ไหมเนาะให้เพื่อนกินน้ำได้ไหมเนาะ เป็นได้ไหน
แล้ว
ไข่นัวบ่ไข่
หน่อย
นอนกินอยู่เด้เพิ่นน่ะ เอาคำใหญ่ๆ เอออ่างใส่กล้องเออ เว้ย เอ้ของแม่ก็เสร็จแล้วเสร็จเหมือนกัน เสร็จเหมือนกัน เออแม่ก็สิกินลองเบิ่งคือกันโอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเตะละ ไหนของหนูป้าของหนูคือเป็นตาแซ่บแต่ว่า เว้ย เว้ยของแม่ฮ้อน โอ้ยอายฮ้อนห่วยๆเลยเด้อค่ะนี่เบิ่งเด้อค่ะอายขึ้นห่วยๆเลยค่ะนี่ นี่ นี่กินแล้วเด้อค่ะ อายให้อายให้ อืมอืม อืม หอมปะ อืม อายห่วยๆเลยค่ะ
แล้วกินแบบกับไข่แล้ว
อืมเมื่อแม่เอาไปจะไข่ท้า อืม นี่ค่ะไม่กินข้าวจี้กันเด้อค่ะ อืม แล้วเจอกันไหมเด้อค่ะกินข้าวจี้กันเด้อค่ะ อุ้ยอายฮ้อนๆเลยเด้อค่ะ โอ้ยเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ อืม อืม บ๊ายบายน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มากินข้าวจี้กันค่ะพาเด็กๆมากินข้าวจี้กันค่ะ มากินเลยอันนี้ของหนูนี่ของฝนเอาไหนฝนเอานี่เออ
ฮ้อน
นอนเอาอันนี้จังเย็นนะหนูเออ อืม กินข้าวจี้กันค่ะนี่ค่ะแฮมแฮมค่ะมีน้องพลอยน้องผลมาร่วมแจมค่ะ
น้ำใจโนวันตื่น
ไอ้โนวันซึ่ง อืม อืม เดี๋ยวเขาจุด เดี๋ยวจุด นั่นแหละ แซ่บดีแล้วก็มี
ไม่เป็นไร
ปลาขี้โกะปลานักเลง ฝนชอบปลานักเลงอ่ะ ปลาขี้โกะ กินข้าวกี้แซ่บป่ะพลอย พอแล้ว
ใช่หน่อยใช่ผิดทาง
เออเขานั่งตากแดดอยู่จังไม่ต้องผิงไฟนั่นแหละ อ้าวพลอย อืม เอ้า พลอยหนาวหนาแตกพลอยอ่ะหนาแหมแล้ว
เอ้ยน่าเกลียด
อืม นั่งตากแดดเขาจังไม่ต้องผิงไฟ นี่น้องน้ำฝนอันนี้น้องพลอย แล้วก็ ไอ้โตโน่อ้วนตึ้ง